ไม่ได้ลง ถ้าลงก็เห็นแล้วอะ
ตก ตก
เห็น
ไม่กล้าลงหรือว่าตกลงกันว่าเอออย่าเพิ่งลงกัน
ก็ ถ้ารูปมันสวยอะก็ลง
อ้าว
เออเอาว่ามันไม่สวยเห
อ้าว
ไม่
รอ
แต่
เพราะว่ารูปสี่คนที่ลงกับพี่นิวมันไดคัตไม่ได้
ปะโถ
เออ
ไม่ก็นั่นแหละ
อืม
ไว้เขาลงค่อยลงก็ได้
แต่มันเลยวาเลนไทน์แล้วนะ
อ๋อรอเขาเปิด
วันอื่นก็ลงได้ ไม่ต้องวาเลนไทน์
อ๋อ
พอทุกวันเป็นวันแห่งความรัก
ก็ได้ ครับ
เออ
เออ
แต่แต่วาเลนไทน์ปีแรกของเราเป็นไงคะสำหรับกับพี่อเล็ก
มีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้าง
ก็มีให้ดอกไม้กันค่ะ ตามประเพณีแหละ
ตามประเพณี
ทำไมทำไม
ประเพณีใช่ไหม
เป็นทะเป็นทานตะวันดอกนั้นใช่ไหมคะ
เออมันเป็น คือจริงๆ ดอกอันเนี้ยมันคือโบเคยเปิดดูใน Instagram ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเออทำไมในไทยถึงแบบ ไม่มีใครจัดดอกไม้แบบ feeling นี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดูอะไรเงี้ย
เออ
นานยัง
ก็สักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่ๆเลย
อืม
คือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะให้เพราะว่าเขาเคยบอกว่าไม่ไม่อยากให้มันเปลืองตังค์ เราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แล้วก็ก็เลยแบบ
เออ
เออให้ให้ให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกนึงอะไรเงี้ยเขาก็หยิบขึ้นมาให้ดู
อืมแต่โบรู้ไหมว่าเขาโดนกดดันมารอบข้างว่าวาเลนไทน์นี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเขาไปออกรายการก็โดนกดดันมาเหมือนกัน
อืม
อย่ายิ่งใหญ่เลยเดี๋ยวแบบไปนานๆเดี๋ยวมันแผ่ว
เออ อ่ะไม่อะแล้วคือไอ้ที่บอกว่าไม่ยิ่งใหญ่นี่คือประมาณไหน
แค่นี้เองค่ะ
อืม
เออ
แต่ถือว่าประทับ
ตามรูปที่ลง
เดี๋ยวนะ วาเลนวาเลนไทน์อเล็กแค่นี้เหรอ
แรก
ก็แค่นี้
ปีแรกไง
เออ
ปีแรกเอาอะไรเยอะ
เออ
เดี๋ยวปีหน้าแผ่วมันแบบ
อ่า
อ่าบอกไม่ได้
แปลว่าปีหน้าเราคาดหวังเลยว่าจะต้องมากกว่านี้
ไม่ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวัง
แต่ถือว่าแบบว่าประทับใจไหมคะด้วยความแบบเขาใส่ใจในรายละเอียดที่แบบว่าเราก็คุยกันนาน
ยังจำได้อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องดอกไม้อะไรเลยเซอร์ไพรส์แค่ว่า
อ่า
ทำไมจำได้อะ
อ่า
แล้วก็คือไม่ได้ยื่นให้ดูแบบนานด้วยนะ
อ่า
ยื่นให้ดูแค่นั้นเอ้ยพี่อันนี้แบบดีอะอะไรเงี้ย
แค่แค่ยื่นให้ดูไม่ได้แคปส่ง
ก็เขาใส่
มันน่ากลัวนะพี่
ให้ อืม
เออ
ตรงที่แบบยื่นให้ดูแป๊บเดียวแล้วจำได้อะ
ก็เขาใส่ใจหรือเปล่า
เขาใส่ใจ
ไม่รู้ว่ายืนนั่งมองตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
แต่เราดูระแวงเนอะ
ระแวงอยู่เพราะว่าจังหวะเลื่อน
เราดูระแวงว่ารูปต่อไป
ไอ จี แล้วแบบ
เออ
ไปเจออะไร
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออแล้วแล้วพอเขาให้มาแล้วเราพูดกับเขาว่ายังไง
ก็บอกประมาณนี้แหละค่ะว่าแบบพี่พี่ทำจำได้ไงอะ
อ๋อจำได้ไง
อ่าอ่า
แบบทำไมจำไวจังอะไรเงี้ย
เลยประทับใจเป็นพิเศษ
พี่นั่งมองอย่างนี้เลย
อ่า
อย่างนี้เลย
เอาจริงๆที่ที่ไม่ลงรูปคู่มันเป็นด้วยกระแสดราม่าช่วงก่อนหน้านี้ไหมสองสามวันที่แล้ว
อะไรดราม่าเนี่ย
ที่ที่มีคนไปคอมเมนต์ว่า
คือ
เห็นไหมโบ
ไม่ได้มีคนชอบคู่เรา
คอม
ว่าง
อืม
คนนั้นอะว่าง
อืม
หนูไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะคนเข้ามาพิมพ์เต็มเลยอะ
อืม
ได้เห็น
อืม
แต่เราก็
ไหมโบได้ได้เห็นข้อความไหม
เห็นเห็น แต่เขาก็แบบเขาก็เป็นคนใจดีคนนึงแหละอยากอยากให้เราแบบ
ค่ะ
อืม
เออ
ตอนที่เห็นข้อความความรู้สึกแรกรู้สึกไงเพราะเขาก็ไม่ได้พิมพ์สั้นเนาะ
เออ
ก็ยาว
อ่านจบ
ยาว
อยู่
ไหม
อยู่มีตะกะ
มือผมสั่นแล้ว
เออ
ก็อยากให้เขาเข้าใจแหละว่ามันก็คือก็ถูกต้องตามที่เขาบอกนะว่ามันมีคนรักก็มีคนเกลียด
อืม
อืม
แต่อย่างหนึ่งคือการคอมเมนต์กันน่ะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้คอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันก็คอมเมนต์
อืม
ถ้าเราไปคอมเมนต์เพื่อนไม่มาพิมพ์ด่าเราล่ะ
อ่า
ใช่ไหมมันมันเป็นแบบมันย้อนแย้งกันหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเขานะที่เขาแบบเป็นห่วง
อืม
แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่กล้าลงรูปคู่อะไร
ไม่ไม่ไม่ลงรูปคู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบอยากให้คนมาโฟกัสว่าที่เรามีงานทำในทุกวันนี้ เพราะว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราทำงานตรงนี้ด้วยตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ย
จริงๆโบคิดเหมือนพี่อเล็กไหมเพราะพี่อเล็กเขาพะวงเรื่องนี้มาก
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าเออคุยกันแล้วรู้สึกว่าเออก็คิดเหมือนกันนี่ก็เลยรู้สึกว่าทางก็ตามนั้น ถ้ามีรูปที่มันแบบจึ้งๆอ่ะลงแน่นอน
มีไอจีรับกันไหมไว้
ไม่มี ไม่มีลืมรหัส
หรือ
อย่าไม่ไม่ขนาดไอจีตัวเองอ่ะทุกวันนี้ยังให้น้องทำให้อยู่เลยว่าแบบกู้รหัสยังไงก็
หรือว่า
ก็เลยแบบไม่ค่อย
ความคิดเห็นของคนอื่นอะมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราไหม
ไม่มีหรอก มันก็ไม่มีใครอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
มันไม่บั่นทอนเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่หนูรู้สึกว่าที่เราทำมันก็โอเคแล้วอ่ะมันก็ถูกต้องอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไร เราไม่ได้แบบว่าไปแย่งใครมาหรืออะไรยังไง
แต่ในมุมมองในมุมกลับหลายคนก็เชียร์อยากเห็น เราหรือว่าอืมสักทีโห
เออเพราะว่าแบบเป็นเป็นคู่ที่รอคอย
เดี๋ยวก็
หรือว่ารอพี่เล็กเขาเปิดก่อนเนี่ยให้เขาลงก่อน
อาจจะลงพร้อมกันก็ได้
เออนัดวันนัดวัน
นัดกัน
อย่างเวลา
เริ่มเลย
วันมาคะเลยมึง
วันดี
วันพระเหรอ
เออวันพระ
สาธุบุญ
พรุ่งนี้ไหมวันหวยออก
เออไม่มีใครกล้าด่าวันพระไง
โอ้โห แต่ละคน วันดีๆทั้งนั้น
อย่างเวลาที่แบบเวลาลงรูปหรือมีภาพอะไรด้วยกันมีการคุยกันไหม
รูปเหรอคะ
หรือ
ส่วนใหญ่จะแบบคุยเรื่องแคปชั่นมากกว่า คิดไม่ออก
ช่วยกันคิด
ลงมาแล้วจะหมื่นกว่ารูปแล้วแคปชั่นจะเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อีโมจิเข้าไป
อีโมจิเข้าไว้เหรอ
แล้วถ้ารูปคู่นี่จะเป็นแคปชั่นทำนองไหนคะ
ไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคต
เพราะเพราะขนาดรูปธรรมดาแคปชั่น
เป็นดารา
ไม่ธรรมดาไง
คิดแล้วคิดอีกบางทีเปิดเว็บเลยนะแบบแคปชั่นเกี่ยวกับเอ่อท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแคปชั่นกวนๆอะไรเงี้ย
อันนี้จริงเหรอโบ
จริง
โบจริงจังนะ
จริงจังเราจริงจังมากกับทุกเรื่อง
แต่รูปเราสวยทุกรูปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เพราะมีอะไร
เพราะอะไร
เพราะเหมยตู
เพราะมีการตูใช่ไหม
เราทีมเดียวกัน
หยุดเลยหยุดเลยดูนั่นดูหน้าผู้จัดการด้วยนู่น
คู่เรานี่คู่เราจะไม่ไปเที่ยวที่อื่นนอกจากทะเลบ้างเหรอ
ผู้รักภาคพื้นทะเลเรารู้สึกไงคำนี้
ไม่เหมือนจังหวะช่วงนี้อะค่ะ ทะเลไปบ่อยเหมือนมันมีอะไรให้ไปอะงานแต่งเพื่อนพี่งานแต่งเพื่อนพี่เล็ก งานแต่งคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยช่วงนี้จัดทะเลกันเยอะมาก
ไปครบทุกทะเลยัง
ส่วนใหญ่ไปทะเลเดียวเลย เจาะจงทะเลเดียวเลย อยากไปทะเลใต้บ้างเนี่ย
อย่างพี่เล็กควงไปแบบงานแต่งพี่นิวเป็นไงคะแบบไปด้วยกัน
ก็ไม่ได้ควงนะคะแบบต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างเดิน
อืม
เพราะว่านั่นคือเขาแบบ
ชี้น
ถามผิดหรอ
ำนั่งรถไปพร้อมกันแล้วกัน
อุ้ยสี่ห้าคนน่ะนั่งอยู่ในรถ
เออ
ไม่ได้นั่งรถไป
อ่ะงี้
นั่งรถตู้เหรอคะ
เราไปกับเขาอ่ะเราไปกับเขาอ่ะ
เอาจริงๆไม่มี moment ไม่มี moment แบบ คู่เลย ทุกอย่างคือจะมี
อ่า
อะไรวะ
เพื่อนมาทุกอย่างทุกครั้ง
อ่า
แต่คนก็จะแซวไงว่าเออพอถ่ายรูปสี่คนเนาะมันก็ดูเป็นเออจะเป็น
อืม
ไดคัทไม่ได้
โบไหมเออ
อ๋อรับดอกไม้ไม่ได้จ้ะ
ไม่เกี่ยว
เอ้าจริงเหรอ
ยังไม่ได้ถามด้วย เราชี้นำนะ
ไม่ก็การจะเป็นคู่ต่อไปอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบเออคนที่รับดอกไม้ได้ใน
เฮ้ยไม่
ไม่เกี่ยว
งานนั้นไง
เกี่ยว
ยังไม่ได้ถามด้วยคำถามนี้
เออ
ตอบให้ก่อนไงก็รับไม่ได้จริงๆรับไม่
อ้าว แปลว่าโบ
ไปแยก
ได้จริง
ก็ยิงข้างหน้าเลย
ไปแยกไหม
เพียงแค่เอื้อมมือ
เธอมีภาษีว่าใครเพื่อนว่าเธอสูงยังไม่ได้อีกเหรอ
เออ
ไม่ได้เพราะเขาโยนมาให้พี่คนหนึ่งเลย
อ๋อ
อ๋อเขา
มีมีหมายฟ้องมาแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
อ่าถามถึงพี่
แต่อย่างกับความสัมพันธ์กับพี่อเล็กสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเป็นไงมันพัฒนาขึ้น
เขาน่ารักยังไงบ้างคะ
มันก็มีทั้งดีแล้วก็
ตีกัน
ดีกลางๆแล้วก็ตีกันบ้าง
อืม
แต่ส่วนใหญ่ตี
ทำไมอ่ะ
เถียงกันเรื่องอะไรของกินร้านไหนดี
ถูกใจสิ่งใด
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแบบบางทีคิดไม่ออก
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
เขาก็จะแบบว่ากินอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แล้วแต่แล้วแต่ได้เลย
แต่เขาตามใจเรานะ
อืม นิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าเวลาแบบตีกันแล้วใครยอมอ่ะมีใครยอม
ไม่มีใครยอมค่ะ
อ๋อเหรอ
ทุกอย่างเริ่มจากไฟและน้ำมัน
เออ
โอ้โห
เขาเขาไม่เขามี
โอ้โห
อ้าวแล้วดับยังไงอ่ะ
จริงๆแบบว่าดู
ดับด้วยคนนอก
อ๋อ
มีไม่มีมุมละมุน
อ๋อมีคนมามาเบรกเงี้ยเหรอ
ดู ดูเหมือนคู่เราแบบว่าแบบมันดูแบบงุ้งมุ้งมิงอะไรเงี้ยแต่ไม่น่าแบบว่าจะมีความ
เออมุ้งมิงอ่ะ
มีมันก็มีทุกอย่างเลยพี่มันก็เป็นแบบ มันไม่ได้ feel แฟนจ๋าขนาดนั้นนะมันตอนนี้มันเริ่มสนิทกัน
เพื่อน
จนกลับไป moment นั้นไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยอืมมันสนิทกันมากๆแล้ว
อ่า
โมเมนต์อาทิตย์แรก
อะไรเงี้ย โอ้
ยังไง
โอ้โหไม่มีแล้ว
อ้าวเราต้อง
ไม่ทันแล้ว
ต้องปรับจูนยังไงอะโบ
โอ้แทบจะไม่ต้องปรับ
เพราะดูนิสัยก็คือคล้ายกันมากเลยอะ
แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คุยว่าแบบ คิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยเออถ้าเหมือนกันก็ไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
แสดงว่าคุยกับพี่เล็กนี่มันมี feel แบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเจอกันบ่อยมากจนแบบ
พีพีเปิด ไอ้เต้า
เจอกันบ่อยอ่ะจนไม่ต้องไม่ต้องอะไรแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอย่างเงี้ย
แต่แต่เรียกแฟนแล้วเนาะ
ยัง ไม่ได้กักด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
รอผู้ชายขอ
ยังไม่ขอ
อ่ะกดดัน
แล้วรอเขาขออยู่หรือ
เป็นขั้นเป็น
กดดันเลยอ่ะกดดัน
เปล่า
ตอน
อ่ะบอกไหมบอกไหมบอก
กดดัน
ไม่กดดันเราไม่รีบ
ไหม
อ่า
เราคุยกันแล้วอ่ะเออไม่ต้องรีบขอความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหมอะไรเงี้ย
มันยาว
มีจุดนี้ที่คิดเหมือนกัน
โบรู้สึกยังไงโบรู้สึกไงบ้างเวลาเขาออกรายการแล้วเขาชอบเขินๆหรือว่าเวลาให้สัมภาษณ์เขาจะเขินเรื่องเรามาก
หนูนั่งดูหนูก็ยิ้มนะ น่ารัก
สั้นๆจะได้ใจความว่ะ
คิดว่าเขาคลั่งรักไหมคะ
เออ
เออผมก็ได้ฉายาไปแล้วว่าตรุษจีนเขาพูด
น่าจะพอๆกันแหละค่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่เขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้คำว่า
ไอ้เต้า
บอกว่า
เฮ้ยเลย
เรา
บอกว่าเขาเขาบอกเขาไม่อยากใช้คำว่าคลั่งรักอ่าเขา
เราเราเรา
แค่อยาก
บอก
อยากอยู่
อยู่
เออ
กับคน
กับคนที่รัก
คนที่เราชอบแล้วเราอ่ะ
ใช่
เราบอกว่าเป็นคล้ายๆกันเราจะใช้โบใช้คำว่าคลั่งรักได้ไหมอ่ะ
เราอย่าเหมือนเขานะเดี๋ยวซ้ำ
เออเราต้อง create เว้ย
เปิดเปิดเปิดเว็บทำนะ
เปิดเว็บ
ไม่ทัน
Google
เปิด Google ทัน
ไม่ทันมันต้องมาจากความรู้สึก
อ๋อ คลั่งรักไหมหรอ ถามว่าก็ก็คงเป็นคนคลั่งรักคนนึงแหละค่ะอืมถ้ารักมันดีมันก็ต้องคลั่งบ้างแหละ
โอเค
โอเค
เล็บหน่อย
พี่ให้สิบพี่ให้สิบล่าสุดมีคนมาแข่งกับเราแล้วนะ
ใช่
พีพี
เราดู เอ็ม วี ยัง
เออเขาบอกว่าเขากด unlike เธอตลอด
เออเขาบอกไอ้เต้าโบไอ้เต้าโบ
ได้เลยไอ้เต้าพีพี
ไม่ห่วงเนาะไม่ห่วงเนาะ
ไม่รู้อ่ะแบบไม่รู้อ่ะเราเราก็เออตัวจริงอ่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงนักข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเอาโบจอหนึ่งแล้วอีกจอหนึ่งเป็น เอ็ม วี เลยนะ
ไม่ตอนพีพีตอนพีพีทำหน้าเนี่ย
เออ
ไม่แต่พีพีกับโบรู้จักกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้ว ก็เป็นคนร่อยๆเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็น เอ็ม วี เขาแล้วเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วแบบ ร้องแบบ
โอ๊ตแม่เจ้า
แบบอืมมีคำนึงอะแต่พูดไม่ได้อะ
สุด
อืมอืมหืมอย่างเงี้ย
โทรหาใครก่อน ตอนเห็น เอ็ม วี โทรหาใครก่อนหรืออะไรก่อน
เออไม่โทรหาใครเลยแล้วก็นั่งโอ้โห อะไรวะเนี่ยแต่ เอ็ม วี สวยมากนะ
ใช่ไหมว่าจะมีแบบซีนแบบนั้น
รู้ค่ะ ก็รู้แหละเพราะพี่พีบอกไว้แล้วว่าวัน เอ็ม วี อ่ะพี่เล็กอ่ะโดนหนูปุยปุยยำแน่
อ๋อเขาขอหรือว่าเขาบอกเฉยๆ
ๆเขาบอกเขา
แจ้งเพื่อทราบ
ไม่เขาก็ทำเต็มที่แหละมันเป็นแบบด้วยภาพด้วยอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยนะ น้องคือคนสวยอ่ะ
แล้วคุยกับพี่เล็กยังไงบ้างคะแบบออกมาแล้วแบบเรา
สวยอะ
หรือมีแซวมามีแซวมา
หนูก็เราไม่แซบเลย แซบสู้พีพีไม่ได้เลย เราต้องใส่บ้างนะเตี่ยวอ่ะต้องใส่อย่างนั้น ใส่เสื้อเชิ้ตอะไรไม่เอา
ตอนที่เขาไปออกรายการอ่ะเขาก็บอกพี่เล็กหอมหน่อย พี่เล็กช่วยซอยหน่อย
อ๋อ
ยอมเป็นอาหารให้
เก่งเก่งเก่งหัวไวดีประทับใจ ดีแล้วที่เป็นน้องหนู
สั้นแต่ได้ใจความ
ดีแล้ว